สวัสดีครับอยู่กับผมก็อตจินะครับผมนี่คือชีวิตหลังเลิกเรียนของผมผมก็เพิ่งมาจากวิไลนะครับผมสุดผมจีละ ไอ้เบิ่งเข้มขัดผม ก็ส่งวิไลแล้วครับว่าไว้ถอดไว้นะครับผม ผมก็สิไปขายมันนะมื้อนี้เพิ่นขึ้นไว้ผมแล้วนี่ครับผม มาได้แต่ไปขายมันเนี่ยพ่อกับแม่ผม คือมื้อนี้น่ะที่มาไว้เพราะว่ามื้อนี้ผมมีสอบครับผมผมสอบแล้วผมก็มาเลย นะครับผมไปมื้อนี้สิไปขายมันให้พี่น้องเบิ่ง ว่ารถนี้ สีได้จักตันนะครับผมผมก็มีน้องถ่ายอยู่พุ่นครับน้องนัดถาพอดี ก็มีคอนเทนต์มีแบบ รถหลายคันนะครับผมไป ไปได้ครับผม ไปในบีบขอปูนะครับผม ความเชื่อนะครับผม ผมกล่าวไปว่า6 ตันนะครับคันนี้ตั้งแต่6 ตันขึ้นน่ะ ไปครับผม ไปแล้วครับผม ตอนนี้ก็กำลังหอดน้องนะครับผมน้องผมถ่ายอยู่ต้นไหนนะครับผม นี่ครับผม ผมมาน้องผมมันถ่ายนะครับผมนี่ขั้นนี้นะครับ อันนี้รถน้องผมเองครับผม รถหน้าครับผมรถหน้าผม นี่ อันนี้เตรียมรถอันยัดเลยพี่น้องโอ้ยสวดบังคาเลย ตรงนี้นะครับ โอ้มันเอาแต่หลังตัวนี้ผมว่ามันเต็มรถสงสัยมันนี่ออก2เที่ยวคือครับมันนี่ผมออก2เที่ยวคือ ตัวผมออกเที่ยวเดียวมันนี่ผมไม่ได้ เพราะเขาแม่ผมคน2คนครับผมคนกับคนหลายคนอยู่ นี่ครับผมพี่น้องนี่คือให้พ่อลุงผมนะครับผม ผมมาพอคนอยู่นี้ครับแต่มาพี่น้อง3คันครับพี่น้อง ถ้าไปน้ำกันนี่คือสีบันเทิงยังครับลงพร้อมกัน3คันล้านเดียว มันแออัดครับพี่น้องมันลงน้ำกันบ่ได้นะครับผม กำลังขึ้นครับน้ำเพิ่น3คัน มันพ่อลุงผมแห่งมันแห่งลมครับนี่ เหงื่อกำลังขึ้นครับผม เดี๋ยวไปควานซอยเป็นเงินข้างๆพ่อลุงครับผม เฮ้ยเดลต้า ครับนี่ก็3คันครับผมกับพ่อลุง บันเทิงครับเหมือนนี้ลงด้านเดียวกัน ให้พ่อลุง มันได้มากบ่ อู้
แม่นหยังล่ะ
ไอลมไอลม
แล้ว
โอเคครับพี่น้องอันนี้ก็สิไปขายเนาะครับผม3คันพี่น้อง พอลุงผมหน้าผมแล้วก็รถผมครับผม บันเทิงครับมื้อนี้ร้านเดียว ลง3คัน มี2ทุ่มแน่นอนนะมื้อนี้นะ ผมมื้อวานเนี่ยก็ลงฮอด2ทุ่มลงเอาเองมื้อวานนี่ผู้เดียวรถผม เพราะว่ารถเพิ่นมือจกเพิ่นมันมาฮอดรถนะครับรถมันยาวโพด ครับผมลืมบอกแล้วครับว่าพ่อลุงผมมันเพิ่นได้แป้งนะครับผม มันเพิ่นสิได้ราคาต่างจากพวกผมเนาะผมว่ามันผมเนี่ยบ่วัดแป้งครับขายเหมาเลยกับน้องผมจะพ่อลุงผมเนี่ยมันเพิ่นวัดแป้งนะครับผมมันเพิ่นได้แป้ง โอ้โหรถผมหนักไงเนี่ยบืนบ่ได้เลยต้องเสียงกับหูแล้วครับเนี่ย เอ้ย รถจานตัวเองสุดยอดเลยว่ะ ถึงร้านแล้วครับผม เนี่ยผมมันผมก็ นี่นะครับ เรื่องงานในเขาได้ครับวันนี้ นี่ก็เป็นการลงนะครับผม 3 คันอย่างนั้นเลย ไปครับผมลงก่อน นี่นะครับผมพี่น้อง3 คันน่ะ ครับผมนี่ก็เป็นตอนลงแล้วนะครับก็โคตรเมื่อยเลยเพราะว่า เกือบลงเองครับเพราะว่ามือตักมันมาหอดนะครับผมที่ผมบอก รถผมก็เดี๋ยวจะให้เบิ้งบินครับนี่คือลงแล้วก็ถ้าเอาเงินเพราะว่าเงินเบิดครับผมเงินนานเบิด ได้ครับผม นี่ครับผมตอนผ่าเอาเงินนี่พี่น้องนี่ไปซื้อขนมมากินครับ ปกติสิได้เมื่อแหละ แต่ว่าเพิ่น ค้างเงินไว้นะครับผมก็ต้องท่าเอาเงิน ไปครับผมรถก็จอดอยู่หั้น2คันนะครับผมพ่อลุงผมเมื่อแล้วเพิ่นบ่ท่าเอาเพราะว่ามื้ออื่นผมก็สิขุด เพิ่นก็สิขุดต่ออยู่ ไปครับผม เดี๋ยวให้เบิ่งบิลละผมก็สิจบการทำคลิปนะครับผม
เอามาทอนเอื้อยแหน่200
เรือน200นี่ครับผม บิลผมนะครับ ได้ 6 ตัน 6พี่น้อง 6 ตัน 60ผมมาแล้วมันสิกลาย 6 ตันอยู่ <laughs> ครับผมขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้ครับนี่แหละครับคลิป ขายมันมันนอกมันนอกนี่ก็น้องผมครับผม คุณลุงผมเพิ่นเมื่อก่อนเพิ่นบ่ท่าเอาเงินนะครับผมเพราะว่า เพิ่นสิมาขายมื้ออื่นอยู่ผมก็มาเอาครับเพราะว่าผมบ่อยากค้างไว้ ครับผมขอกลับบ้านก่อนครับ ค่ำแล้วนะครับผม